กลิ่นเคสริมอุโมงค์สตรอ์บอรี่ไร่ชาเฉิงฟู่นะเจ้าที่แม่ริมนะเจ้าวันนี้เธอมาในในในทีมของกูลาบเวียงพิงนะเจ้ากูลาบเวียงพิงดอกนีบ้บ่มีมึงฟ้องจ้างก็เด่นฟอนจ้างหรอมึงลองหรอกกูลาบเวียงพิงดอกนี้บ่มีเจ้าของ พึ่งแรกแย้มบ่มีไยจองเป็นเจ้าของครองไปเด็ดดมส่งกลิ่นอบวนยั่วยวนหัวใจไปตามสายลมเปิ้นทั่วแคว้นแดนไทยมาให้ชมสมเป็นกุลาบเวียงเนื้อโอ้ <c oughs> แม่นว่ะ ห้องเพลงดูบลูกหมูนาะกูลาบเวียงพิงนะเจ้าอันนี้เป็นส่วนกุหลาบที่อยู่ในอุโมงค์ strawberry แม่ริมนะเจ้าแล้วกาพี่สาวจา้าห้องเพลงเน่ยกุหลาบเวียงพิงไปกุหลาบ<า>ที่ไหนกูเอออันนั้นกูหลาบเนาะกูหลาบเวียงพิงลาบจริงๆแม่ปิงเจ้าเอ้ยสุมาเธอคล้องใส่ขากล้องกูหลาบเวียงพิงลาบจริงๆแม่ปิงเจ้าเอ๋ย แผลนี่จะมีหลายๆสีแล้วนะพี่สาวเนาะเจ้างามมากนะเจ้างามมากนะเจ้ามันจะมีแหมอยู่เดี๋ยวจะพาไปผมเดี๋ยวจะพาไปชมทางปุ้นแหมกรรมกำนะเจ้าตอนนี้ก็สวยมากนะเจ้าเดี๋สีจมอ่อนเจ้ามากเจ้าอายืนถ่ายรูปหน่อยเจ้าแอคชั่นนางแบบแอคชั่นเอออันก่ะโอ้พอยั่ปัดเยียนอิ้้ด้วยพอยังแบเยียนหัวมุดมงกงเนาะเจ้ามันจะมีแ h มหลายที่หลายอันนะเจ้าพี่สาวเจ้า บอกว่าตั้งหลังนี่พี่สาวจะลมที่เปะก่อนะอ่ะพี่สาวจะให้น้องเดนนาภาไปตรงอแปลงดอกกุหลาบแปลงใหญ่นะเจ้าพีา่น้องเดนนาภาไปตั้งแปลงดอกกุหลาบแปลงใหญ่จริงๆนี่มันต้องเป็นพี่สาวนะเนี่ยเนาะงามขนาดนี้เดนนาภาอย่างป่ายเยี่ยนนี่เขาบบเปิงเยอะกูงามมากนะเจ้าเต็มไปด้วยดอกกุหลาบากุหลาบเพียงพิงลาบจริงๆแม่พิงเจ้าเอ้ย เมื่อวันนั้นไปแซวกระเทยโดนสามเชยยูตกน้ำปิงเออนจ้าวนเพลงนี้ได้รับความนิยมแล้วพิศสของพันนะโดนสามเชยยูตกน้ำปิงโอ้เอ้กุหลาบดอกใหญ่มากนะตาการตาไปด้วยกุหลาบไปเด็ดของเปิ้ลยิ่งย่างอีนี่ก็ได้ห้ามเจ้าห้ามเจ้าห้ามเด็ดของเปิ้ลมาเรนทงมาเลนไทยถ้าจะขายบิกไข่ดีนะเจ้าไปมีวาเรนทงเลนไทยแล้วใหญ่ โอ้บัตรขายนะเจ้าตอนนี้รอคุณมาชื่นชมอยู่นะเจ้ากุหลาบไล่ชา,ายยถึงฟู <บา S 1> ฟอ่าก,กุหลาบ,บอุโมงค์สตรอเบอรีอร่แม่ริมเจียงใหม่นะเจ้ามีอ่าช่วงหน้าหนาวก็จะมีสตอรอเบอรี่ตอนนี้จะมีเป็นดอกกุหลาบนะเจ้างามงามดุพี่สาวถ้าน้องขอรักเด็ดของคนนี่สักดอกได้ไไรพเจเดชไปนี่อย่างพ่อนโอ้ยระเด็ด่อนั่อยู่กับต้นพนงามละ อยู่กรอบหมือมอีกอยู่กับมึงมันบักคู่ควรเอาอย่างแม่อาี่สาวแน่แกเทากับคนงามคนหนึ่งลวเจ้ายู่กับมึงบักคู่ควรแน่เลิศอีกด้ยนางแบบไปเวอร์จนจนจนโอ้ตึงบัตันบัตันนางแบบเจ้าไปเวอร์เกินบ่ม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 นางแบบมันต้องเดินชดช้อยอ่อนหวานละมุนมันจะเดินล่ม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  โู้งามเจ้ามึงต้องก้อยย่องแาย่องอย่างนั้นมันเหมือนผีจักแค่อีละเหยมึงต้องย่องตัวยิ้มตัวเหมือนนางพญานิกกเออนะมึงต้องกระพริบตาแล้วมึงเรียกจิงจักิมหน่อยเออนะอย่างนางงามนี่ะเนาะเลิศเจ้านะขอบคุณน้องเด่นนภานะเจ้าที่มาเป็นนางแบบพื่อกับอ่าอุโมงสอ r a w b e รี่แม่ริมใกล้ๆกับไร่ชาเฉิงฟูใกล้กับกลิ่นเกสรแม่ริมนะจ๊ะ